มึงซื้อที่ไหนมาวะ
นมโจอะ
ช่วงนี้มึงไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
เปล่านะ กูปกติ
กูเห็นมึงกินบลูฮาวายอะ บลูฮาวายมันสีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินมันทำให้กูนึกถึงความเศร้า
ไม่นะ กูแค่อินโดเรมอนอะ
ถ้ามึงไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะ กูน่าจะคิดมากไปเอง แต่สีน้ำเงินมันทำให้กูคิดแบบนั้น
แต่สำหรับกูอะ บลูฮาวายหมายถึงความสดใส เปรี้ยว ซ่า เหมือนกับเสียงลม กลิ่นคลื่น ขอบฟ้าคราม น้ำทะเล
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นสำหรับมึงก็ดีเว้ย แต่กูเห็นหมดแล้วนะ งานที่มึงทำส่ง ที่มึงนั่งทำที่สวนแก้ว งานมันสีน้ำเงินทั้งงานเลย มึงแน่ใจใช่ไหมว่ามึงไม่ได้เป็นอะไรอะ
กูปกติ แล้วทีมึงอะชอบทำงานสีเหลือง แต่ชีวิตมึงไม่เห็นสดใสเหมือนสีเหลืองเลย มีก็แต่ฟันที่เหลือง
กูแค่เป็นห่วงมึงอะ คือถ้ามึงไม่เป็นไรก็ดีแล้ว กูแค่กลัวว่ามึงจะเข้าสู่ blue period เหมือนงานของปิกัสโซ
ฮะ
ปิกัสโซ
อะไรโซโซนะ โซโล
โซ
เสกโลโซปะ
จะว่าไปเชิงเทียนกูก็สวยดีนะ
ฮะ
พวกมึงคุยอะไรกันวะ เด็กศิลปะไม่ได้คุยกันอย่างทุกคน สีน้ำเงินมันก็แค่สีของ Adobe Photoshop แล้วก็เส้น base line grid ปะมึงจะคิดอะไรมาก เฮ้ยเหี้ยนี่อะไรเนี่ย มาอยู่ในงานกูได้ไงเนี่ย อืม แล้วมึงว่างานนี้กูใช้สีน้ำเงินโทนไหนดีวะ Turquoise ไม่เอาอะ Columbia Blue มันสดใสไปปะ หรือว่า Cobalt Indigo แม่งก็เข้มเกิน Cerulean Ultramarine มึงว่าไงวะ
สีน้ำเงินมันก็แค่สีของท้องฟ้าปะวะ
ช่างแม่งเหอะ สีน้ำเงินไหนก็ไม่มีความหมายหรอก ถ้าพวกมึงไม่ได้นอน ไม่นอนแล้วจะเอาแรงที่ไหนทำงานวะ